ของเรารถสี่ชั้นปลอดภัยแน่นอนรับประกันความปลอดภัย สมาชิกด้านหน้าคนไหนจะร่วมสนุกกับแอดเวนเจอร์ของเราด้านหน้าซื้อบัตรไปคอยยินดีต้อนรับทุกคนครับ เล่นได้ทุกเพศทุกวัยด้านหน้าซื้อบัตรไปคอยค่ะด้านหน้าคนไหนจะเล่นซื้อบัตรไปคอย พร้อมยังพร้อมยัง เอาชอบพร้อมแล้วพร้อมถุงเท้าตั้งสติก่อนสตาร์ท เอาไว้เอาไว้ พร้อมความเร็วขึ้นมาหน่อย เราไปนะนะมีบัตรดาวเชื่อมชัวร์นะจ๊ะ แรงพอไหมแรงพอไหมไว้นะจ๊ะ เสียวโว้ยเสียวโว้ย หมดเวลาจัดส่งแจกต่อแชมป์ต่อพร้อม Let's go let's go เฮ้เฮ้ นาน่าซื้อบัตรไว้คอยนะคะนาน่าซื้อบัตรไว้คอยนะคะ